Read Out Loud พอดแคสต์แก้เหงาเราอ่านให้ฟัง กำเนิดวิตามิน เราทุกคนคุ้นเคยกับคำว่าวิตามินเป็นอย่างดีเลยครับ วิตามินนั้นเป็นหนึ่งในสารอาหารจำเป็นสำหรับมนุษย์ ถึงแม้จะเป็นสารอาหารที่ร่างกายนั้นต้องการในปริมาณน้อย แต่ว่าก็ขาดไม่ได้ครับ เพราะว่าถ้าร่างกายนั้นขาดวิตามินก็จะทำให้เกิดโรคต่างๆขึ้น หากว่าร่างกายขาดวิตามินชนิดใดชนิดหนึ่ง จะมีอาการของการขาดวิตามินให้เห็นได้อย่างชัดเจนครับ แต่ว่าในยุคสมัยก่อนนั้นยังไม่มีใครทราบมาก่อนว่าอาการต่างๆที่เกิดขึ้นนั้นเกิดจากการขาดวิตามิน และกว่าที่จะค้นพบได้นั้น เวลาก็ล่วงเลยมาในช่วงต้นศตวรรษที่ ยี่สิบ เลยทีเดียวครับ แต่ว่าก่อนหน้าที่จะมีการค้นพบวิตามิน ขอพาพวกเรานั่งไทม์แมชชีนย้อนกลับไปในสมัยโบราณ ชาวอียิปต์นั้นได้รักษาผู้ป่วยโรคตาบอดกลางคืน ด้วยการให้กินตับ เช่นเดียวกับเมื่อ หนึ่งพันสามร้อย ปีก่อน ที่ชาวจีนนั้นได้บันทึกเกี่ยวกับโรคเหน็บชาเอาไว้เป็นครั้งแรก โดยที่ผู้ป่วยนั้นจะมีอาการชาและอ่อนแรงรวมไปถึงในปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบห้า มีรายงานของนักสำรวจชาวฝรั่งเศส แจ็ค คาที บันทึกไว้ว่าเมื่อเขาและคณะออกเดินเรือเป็นเวลาหลายเดือน ทำให้ลูกเรือนั้นได้รับอาหารอย่างจำกัด และมักจะเป็นอาหารแห้ง คนเหล่านี้จึงมักเกิดอาการอ่อนเพลีย และมีเลือดออกตามไรฟัน ซึ่งเป็นอาการของโรคลักกระปิดลักกระเปิด แต่ว่าอาการต่างๆเหล่านั้นจะหายไปเมื่อพวกเขาขึ้นฝั่งและได้รับอาหารจำพวกผักและผลไม้ครับ และต่อมาในปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบเจ็ด เจมส์ ลิน ศัลยแพทย์แห่งราชนาวีประเทศอังกฤษ ได้ทำการทดลองโดยแบ่งลูกเรือออกเป็นสองกลุ่ม กลุ่มหนึ่งนั้นให้กินอาหารตามปกติ เป็นกลุ่มควบคุมครับ ขณะที่อีกกลุ่มหนึ่งนั้นให้กินส้มเขียวหวานและมะนาวทุกวัน ผลปรากฏว่าผลไม้ที่มีรสเปรี้ยวนั้นสามารถป้องกันโรคลักกระปิดลักเปิดได้จริง นับเป็นการทดลองโดยมีกลุ่มควบคุมหรือว่า Control Group เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์การแพทย์ ซึ่งมีการตีพิมพ์เรื่องนี้ในหนังสือชื่อ Treatise on the Scurvy เมื่อปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบสาม แต่ในเวลานั้นก็ยังไม่มีใครอธิบายเกี่ยวกับเรื่องนี้ได้ จนกระทั่งเข้าสู่ทศวรรษที่ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ ยุคที่ทฤษฎีเชื้อโรคกำลังโด่งดัง คริสเตียน ไอชแมน แพทย์ทหารชาวดัชได้พยายามเพาะเชื้อที่ทำให้เกิดโรคเหน็บชา โดยนำเลือดจากผู้ป่วยไปฉีดที่ไก่ ปรากฏว่ามีไก่บางส่วนเท่านั้นที่เกิดอาการขาอ่อนแรง เมื่อเก็บข้อมูลเพิ่มเติม เขาก็พบว่าไก่เหล่านั้นกินข้าวขาวที่เหลือจากโรงพยาบาลทหาร ส่วนไก่ที่ไม่เป็นโรคนั้นกินข้าวกล้อง เขาจึงทดลองให้ข้าวกล้องกับไก่ที่เป็นโรค ซึ่งผลที่ได้นั้นพบว่าไก่เหล่านั้นหายจากอาการอ่อนแรงครับ ซึ่งแสดงให้เห็นว่าโรคนี้เกี่ยวกับอาหารไม่ได้เกี่ยวกับการติดเชื้อ จากการทดลองของไอชแมนทำให้อดอล์ฟ วอเดอร์แมนนำไปศึกษาโรคนี้ในนักโทษ และเขาก็พบว่านักโทษที่กินข้าวขาวนั้นเป็นโรคเหน็บชาถึงหนึ่งในสามสิบเก้าคน ในขณะที่นักโทษที่กินข้าวกล้องนั้นพบว่ามีผู้ป่วยเพียงหนึ่งใน หนึ่งหมื่น คน ซึ่งแตกต่างกันมากถึง สองร้อยห้าสิบ เท่าโดยประมาณครับ จึงเชื่อได้ว่าข้าวกล้องมีสารอาหารที่ป้องกันโรคนี้ได้ ต่อมาเมื่อโลกเริ่มรู้แล้วครับว่าสารอาหารต่างๆที่มีอยู่ในอาหารนั้นมันสามารถป้องกันและรักษาอาการของโรคหลายๆโรคได้ จึงทำให้เกิดการค้นคว้าและค้นพบวิตามินอย่างจริงจังมากมาย ในทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อย ในช่วงนี้กำเนิดของวิตามินต่างๆก็ค่อยๆเริ่มต้นขึ้น วิตามินเริ่มเป็นที่รู้จักเมื่อปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยหก ซึ่งในขณะนั้นเฟรเดริก โกลแลนด์ ฮอปกินส์ ค้นพบว่าอาหารมีส่วนประกอบที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิต ซึ่งไม่ใช่สารอาหาร เช่นโปรตีนหรือคาร์โบไฮเดรต ในเวลาต่อมาคำว่าวิตามินจึงถือกำเนิดขึ้นในปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสอง คาซิเมียร์ ฟังก์ นักชีวเคมีชาวโปแลนด์อเมริกัน เขาพยายามสกัดสารอาหารที่เรียกว่า accessory factor เขาพบว่าสารดังกล่าวนั้นเป็นสารประกอบกลุ่มอะมีน จึงได้ตั้งชื่อสารนี้ว่าวิตามิน มาจากคำภาษาละตินว่าไวต้าที่แปลว่าชีวิต บวกกับคำว่าอะมีน นับตั้งแต่นั้นมาในปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสาม เอลเมอร์ วี แมคคาลุม นักเคมีชาวอเมริกัน และมากูไลท์เดวิส ได้สกัดวิตามินชนิดแรกสำเร็จ โดยที่เขาเรียกมันว่า Factor A ซึ่งพบมากในตับ และเรียกสารที่อยู่ในข้าวกล้องว่า Factor B ซึ่งปัจจุบันก็คือวิตามิน A และวิตามิน B ตามลำดับ ต่อมาก็พบว่าสารอาหารประเภทนี้ไม่ได้มีเฉพาะอะมีน ดังนั้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ แจ็คเซอร์ซิล ดรัมมอนด์จึงเสนอให้ตัดตัว E ตัวท้ายออกกลายเป็นวิตามิน และใช้มาจนถึงปัจจุบัน ในเวลาต่อมาแมคคาลุมได้สกัดวิตามินดีสำเร็จในปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสอง โดยเขาสังเกตว่าหนูที่กินแต่ธัญญาหารจะเกิดโรคที่เหมือนกับโรคกระดูกอ่อนในเด็ก หรือว่าริกเก็ต ซึ่งคำนี้มาจากภาษากรีก รากิส ที่แปลว่ากระดูกสันหลัง เมื่อทดลองให้หนูเหล่านี้กินน้ำมันตับปลาก็พบว่าสามารถป้องกันโรคนี้ได้ และในอีกหนึ่งปีต่อมา ดับเบิลยู Evans และ K. Bishop ก็ได้ค้นพบวิตามิน E ในปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบหก จอร์จ ริชาร์ด ไมนอต และวิลเลียม เพอร์รี่ เมอร์ฟี่ แพทย์ชาวอเมริกันได้ทดลองรักษาผู้ป่วยโรคโลหิตจางชนิดรุนแรง โดยการให้กินตับ ปรากฏว่าได้ผลครับ เป็นเรื่องมหัศจรรย์มากที่โรคโลหิตจางนั้นสามารถรักษาได้ด้วยการกินอาหาร เนื่องจากการขาดวิตามิน บี สิบสอง ในปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบแปด อัลเบิร์ต วอนเซนต์ จอร์จี นายีราบอน นักเคมีชาวฮังการี ค้นพบวิตามินซี ซึ่งพบมากในผลไม้ที่มีรสเปรี้ยว หากใครขาดวิตามินนี้ก็จะเป็นโรคลักกระปิดลักกระเปิด และในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสาม เซอร์วอลเตอร์ นอร์แมน ฮาวเวิร์ด นักเคมีชาวอังกฤษ สามารถสังเคราะห์วิตามินซีได้สำเร็จครับ การค้นพบวิตามินนั้นยังดำเนินต่อไปอย่างไม่หยุดยั้ง ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสอง อาร์ วิลเลียม ค้นพบวิตามิน บี หนึ่ง และในอีกหนึ่งปีต่อมา ริชาร์ด คุน นักเคมีชาวเยอรมัน และพีจอร์จูรี ก็ค้นพบวิตามิน บี สอง ครับ ปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสี่ วิตามินเคถูกค้นพบโดย เฮนริก คาร์ล ปีเตอร์ แดม นักเคมีชาวเดนมาร์ก ที่สังเกตว่าไก่ที่ถูกจำกัดอาหารจะเกิดอาการเลือดออก ตอนแรกนั้นเขาคิดว่าเป็นโรคลักกระปิดลักกระเปิด จึงเพิ่มอาหารที่มีวิตามินซีสูงเข้าไป แต่ว่าก็ไม่ได้ผลครับ เขาจึงทดลองให้ไก่กินแฮมซีด ซึ่งปรากฏว่าป้องกันเลือดออกได้ เขารายงานเรื่องนี้ในวารสารการแพทย์ โดยใช้ภาษาเยอรมันว่า coagulation วิตามิน ทำให้สารนี้มีชื่อว่าวิตามินเค และต่อมาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเก้า เอ็ดเวิร์ด อเดลเบิร์ต ดอยซี่ นักเคมีชาวอเมริกัน ก็สามารถสังเคราะห์วิตามินเคได้สำเร็จครับ และในทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ จอร์จ วาล นักวิทยาศาสตร์ชาวอเมริกันได้ค้นพบว่าวิตามิน เอ เป็นส่วนประกอบของจอประสาทตา หรือว่าเรตินา มีส่วนสำคัญในกระบวนการรับแสง ทำให้เรานั้นสามารถมองเห็นภาพได้ตามปกติ และถ้าใครที่ขาดวิตามิน เอ ไป จะทำให้เป็นโรคตาบอดกลางคืน แต่ว่าเราสามารถป้องกันโรคนี้ได้ด้วยการกินตับ เนื่องจากมีวิตามิน เอ สูงนั่นเอง การค้นพบวิตามินชนิดต่างๆ ได้สร้างคุณูปการแก่โลกของเราอย่างมหาศาล สามารถช่วยเหลือผู้คนที่เจ็บป่วยจากการขาดวิตามินได้อย่างมากมาย ด้วยคุณงามความดีดังกล่าว จึงส่งผลให้บรรดาผู้ค้นพบได้รับรางวัลโนเบลสาขาการแพทย์ไปตามๆกันครับ อาทิ ในปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเจ็ด อัลเบิร์ต เซนต์จอร์จี ได้รับรางวัลโนเบลจากการค้นพบวิตามินซี และในปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสาม เฮนริก แดม และเอ็ดเวิร์ด ดอยซี่ ก็ได้รับรางวัลโนเบลจากการค้นพบวิตามินเค และสามารถสังเคราะห์วิตามินเคได้สำเร็จเช่นกันครับ จาก เอ็น เอส เอ็ม Science Magazine สื่อเพื่อการเรียนรู้วิทยาศาสตร์สำหรับเยาวชน